นี่โอโ้เสียแต่มันบาดมันเนาะมับนบาดมันเลยคนนี่ป้าดเธอเห็มนมันเลยนี่คูนหักคักหักโอ้ระวัะงระวังนะนี่นี่ดอกนึงนี่นี่ทีสองดอกโอ้พี่พี่กํลาลังออกเลยทุกคนป้าดดอกมันใหญ่มั้ง มเอาตกลงมาทุกคนพ่อถักทายสบายดีนะมเศร้าทุกคน,กคนมื่อวานนี้พ่อก,ก,กับเคยไปไทยคือเกา่าฝากพี่น้องมาห้อยู่หากินคือเกา่าพี่น้องเลยตอนเศร้าๆมื่อวานนี้มื่อวานนี้เข้ามากับผ่านแอดเพิ่นมันลาะเห็ดปวกเพิ่นปะเพราะว่าฤดูนี้มันช่วงเห็ดปวกออกทุกคนเลยก็เลยลองมาเลาะเบิ่งนะก็ยังบ่ฮู้ว่าสิพ่อหรือบ่พ่อหรือสิเป็นอะไร ต้องติดตามบนน้ำการุกคนมาหนิสิมานเห็ดปวกบอ่อหรือว่าสิไดยอยังนั้นหโอ้โหนกเขาเออเฟูงเลยนโอ้ออนหนโหจับกรรไกบ่อจับลองต่อบนตะคุนนกเขานกเขามันลงน้ำอันนี้มันเป็นไฮของประชาชนทุกคนเป็นไฮเป็นแปดมันลงหากินเดินนี่ไปลองต่อเบนนกเขาทุกคนพ่อยงนะังกะเอานะถือว่ามาหาเห็ดปวกแต่ว่าพ่อยังกะเอา นกเขาพวกเขาทุกคนแต่ว่านกกระโดดเขาเสียงอีพิซาม,มาต่อเต้ายิงนกกินทุกคนตกมาแล้วหอยตองแรงอยู่ต้อบเ,เก็บมาทุกคนบุปผาน้ำไปทุกคนนะนกกระโดดเนาะเนี่ยหอยตองแรงอยู่มวยอมตกลงมาทุกคน อ๋อสันคือเอากนทุกคนสันคือเอาก่อนโอ้ยเน่ๆทุกคนลงแล้มละจับยากขนาดเลยนกตัวนี้นี่ แตมแรกของมาหนีิทุกคนเด้อโอ้เสียงเอพิซามาเอาสนั่นอย่างเงี้ะลองต่อบังทุกคนเดี๋ยวเข้ามาจบกเจียเนาะกระโดกแต้มแรกแหงมานทุกคนมาหนีไเดี๋ยวเลาะไปหาบ่อแอร์ก่อนทุกคนเอาเลาะออกมาจากเพลินไก่เติมเลยเนาะไะโอ้พ่อเฮ็ดบ่อห้องเดินทางของพ่อบ่อแอร์แล้วทุกคน มื่กี้นี่ตอนเขาบนเขาเนาะเลยงางออกมาว้าอลีนาเด็ดเลใงง่าปะฮะใช่เอออาีเด้ทุกคนโอ้โทดอกใ่ญ่เลเนาะกอตอนมันยังจุ่มอยู่เด้ทุกคนนรี ใหญ่เลยบุทะปิเลยโอ้หลายดอก là พ h ầ n ทุกคนเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนทุกคนทุกคนมาแอบพ่อยังสักอย่างละว้าวว้าวอยู่ฮะไปทางไหนนี่เลาะหวยไปนี่บอตุนตะพังหวยก่อนทุกคน ตรงจะมือเหรอเนี่ยฮะโอ้คนอะไรเอ่ยอืมนี่โอ้ยเสียแต่มันบาดมันเนาะมันบาดมันแต่คนนี่ป้าวเท่าเห็นไปเลยนี่คูนโอ้หักหักหักโอ้ระวังระงวังนั่นเองยันเหยียบนเด้อเดินเดี๋ยว วางอาวุธก่อนเก็บก่อนอือือหนาทุกคนอือือเาเทาสิบกว่าเลิกประด็นแล้ว่ามีหอยเลือพร้อมทุนนี่ของแสบจงไว้มันออกปีนาแน่เห็นว่าเอาก่ะขุดเอาจนว่าในเรียวเราเลือถือชีมมานั่ง อันนี้เอาใส่ตำแหน่งพอทุกคนคือว่าหอยเลื้อยมันมากกินเห็ดขนาดนันมีเห็ดขันเห็ดเลิขันมีหอยเลื้อยก็มีเห็ดเป็นบ่ะมีเห็ดก็ไม่มีหอยเลื้อยแล้วนะน้ำเห็ดแล้วน้ำหอยเลื้อยวิ่นี่คากลีนีเราเป็นไงมีดหน่อยทุกคนจิ้มเอาอเราเป็นไงหวานจุ๋ยๆเร็วอันนี้ ออกจำดอกนี้ดอกนี้แก้วธรรมดามันต้องออกเป็นอี่แน่เนาะอันนี้เขาพ่อผ่านมาไม่จะบดละดอกสองดอกทั้งคนเลยนี่ออกแบบนี้เลยเดพี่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 คักคักคักเดะเห็นบ่ค่อยเรื่อยนี่มันมีเห็ดแหลมันจะมีเ้นมีเห็ดเห็ดมาล้นทุกคนนี่เอนโอ้ยวันนี้มันกินบ่ละนี่เลยหน่อยนึง โอ้หอยเรือเนี่ก็คักคือกันได้เลือดนะบงกือกินพวกบงกือกกอ,อือนี่บงกือเนี่ะเดี๋ยวขอขอนุญาตเก็บก่อนทุกคนอุ้ยพัวนะมาเด้อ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 ผูวได้ากเก็บเห็ดอืมคักคักคักปอนี่จากสี่หางโมงนเนาะพ่วเมเบาพ่วมจมอ่ะผู้อื่นไปเอานะเขาเพชรอันได้คือว่าอย่างไรเเป็นกระตาน เฮาละพ่อเท่าบอนระดอกซองดอกคัพ่อเนี่ยนี่เออคืออยู่เก็บทุกคนเก็บเนีเดี๋ยวเฮาเก็บแล้วโฮมกันเบิ่งเตือนจีไายทุกคนเบิ่งอีกท่านึงเนาะเพราะว่าเก็บไปแลยวเลยมันเผื่อแล้วมันจะวีลอมันจะยาวเกินไปทุกคนดอกงามลอยทุกคนเดี๋สามกองนี่แล้วก็เออเพิ่งเก็บกองมาพอดี อย่าเอาใส่กระเป๋าก่อนทุกคนนะเอาบมได้เอา,อเอากระตามาเนาะมันก่อนข้างแค่ลำบากในกะารเดินทางจำเป็นต้องได้เอากระเป๋าออกมาจะ่งถือเป็นจีิงายนี่โอ้ยอยู่ในกระเป๋านี่ต่างหากเลยทุกคนเลยลายเตบเยิบลายเติบเลยได้โอ้ตัวถือว่าเด็ดเด็ดนะกินแซ่บแล้วทุกคนเลยหอยเลื่อยนี่ก็ถือว่าแกงสิอก็เลื่อยเลยได้ผูกบัวมาคมกับมัน ก็อยากอายุแล้วแต่ว่าผู้มาคมนี่มันชีออกคมคมนิดหนึ่งผู้นี่ไปตัดกันครับมันเห็ดปวกของเราทุกคนแบบนี้แับสดตอนเห็ดปวกแลวหวานจุ้ยแล้วแหละชื่อผักชีอืมนี่ม่เดือร้ายน่อยแล้วทุกคนโอ้มันมันดอกมันบานนะทุกคนมัน็เลยใหญ่มันแบบมันชิเต็มทงก่อนเลย นี่เช็ดต่อกว่าอืมแต่อึงนหาหรือว่ะอึงตะกี้โลปีการโลหกสิบเนาะ<ล>ปีมามาแสนปลายแสนหาแสนหกโลละโลละโลละห้าแสนั่นนะีน่ะเนาะตะมิดเลยเออสีนี้นะเห็ดอันเนาะโอ้เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราเบิ่งอกีกเนาะแถวเราแวกนี่มึงแถวมีโมมันเติมอีกเนาะภาวะเห็ดนี่มันมักออกเป็นโมทุกคนเจออีกแล้วทุกคน นี่นี่นี่โอ้ยวัดหมดคนทุกคนกำลับเจอเลยโอ้โหนี่เน่าเลยที่นี่นี่ดอกทุกคนพีพีนี่นี่แมนเบิร์ดเห็ดปวกนี่นี่ตัวนี้กำลังยังจุ่มอยู่นี่ทุกคนจิบิ Ui, nào anh lẽ này mình. Sẽ đây Mà đơ, mà đơ Mù bao này, mù đeo cắn, sao đây Tôi nhìn mà chạc này, này. đeo, kẹp kẹp qua thôi con, để cho lọ phải bừng thăng, bỏ mẹ thấy không Mà kẹp Đeo lọ lọ bừng thôi con, mà chắc mì mù mà đi thẳng Chơi là thôi con Tôi nhìn đọc đèn ừ. สองสามดอกนะเก็บไปเรื่อยๆทุกคนโอ้ตัวนี้กำลังออกเลยยินเตเขิบขึ้นมาทุกคนนี่แมนดีแล้วว่าเอาซําเอาได้ทุกมมนนนนคนเลยเอาเลิกอได้จงไว้มันออกปีต่อไปอีกไงดินี่แมนเบิรทุกคนนี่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 ่่่นน บอบเล่ายิงนี่คือทั้งกีนี่นี่คือไม้นี่ตกลงเตานี่ทุกคน <c oughs> กระเล่นกระเล่นหน่อยเมืไไ่อไหร่แล้วฮาเฮต์พอกระเล่นหน่อยนี่ทุกคนโอ้หมดนี่เขาวขนาดตกด้วยหุ่มพึ่กรดกระเล่นนะทุกคนแตานึงเมื่อกี้นี่พอกระเตะตัวหนึ่ง แอนกับปาอุ่มนะโอ้วววววแม่หมอกระพุธันทุกคนเลยเดี๋ยวยางออกไปหาปอแอดไปก่อนโอมาหลัดกันจ้าพี่เลาะลงกันหากันบ่เห็นทุกคนเลเดี๋ยวยางไปหากันเพิ่นก่อนเพิ่อนมานยังยิเติมอยู่เปล่เนาะไปทันได้ทางนี้ก่ออีกเลยอะไรโอ้โหเดี๋ยน,นี่มันก็ไข่ขแลยย่างมึงดีน โอ้เราแข็งเลยพื่อนนะบงกันมาหัวนึงห้าบังคักเลยหมือแล้วตัวนี้ได้ขอแมนบอลมึงเอาไปบง่ันบ้างนี่ทุกคนแนบมาเลือกตาบังของกินคือดอกเห็ดแมนบอลเฮ็ดปวกเห็ดพี่เบื่อบออะไรแมนเฮ็ดเฮ็ดแมนแมนนี่นี่นี่ นี่ทุกคนแล้วแต่ปลอดลายเนะตามสี่ดอกเอาอในโมพนทุกคนอ๋อเดี๋ยวเก็บกอนทุกคนเดีอยจาเลาะเบิ้งอีกทีนึงน,นนะแล้วเบิ้งแถวละแวกเดี๋ยวอาจจะมีโมมันเติมเลาะไปเรื่อยๆนี่มาเห็นแบบๆทุกคนอืมสองดอก พี่สามโอ้โหนี่ๆทุกคนนี่นี่ดอกนึงนี่นี่ดีสองดอกโอ้หพี่พี่พี่กําลังออกเลยทุกคนว้าดอกแับใหญ่มั้งมีเท่าก่อนทุกคนมีเท่าเก็บก่อนอุ้ยพี่พี่พี่บุหิทธ์ก้นโคตรเกือบเจี๊ยบนี่สามดอก เก็บเห็ดก่อนเนอะเก็บเห็ดหาหกดอกหนึ่ดอกจะน้อยน้ำหลังพาดแอดไปก่อนนะทุกคนขาก่อนทันเลทุกคนดอกมันใหญ่ขากลี่น หายยากทุกคนมือเดียวเนาะอ้นี่ดอกงามเลยนี่ทุกคนตัวนี้ตัวนี้ดอกใหญ่เลย sọc ngam tới đây ừ. à? Ồ, cắt Ồ, phần nhà mới to thôi ừ. Cái mịt này nói thôi con này ừ. đi ngàm đây Thì đọc một cái con อาตัพด ah, mm. oh, oh, cool. cool, uh, ีจุบจุบุเดินอืมไสมองไปทางใดเอาเอาสมาได้ทุกคนเอาเลิกขักไปเลยเนาะจงไว้ให้มันออกอีกทีนะทุกคนเลยให้มันยังมีเสื้อเฮ็ดอยู่เด้วันละมันก็จะออกอีกแน่งานพี่อีกโอุ้ยปกะดงามเลยดอกนี่ปาดต้ขักเลย Uhm. nè tụi con khả uhm. năng chụp vũ chi vị lên khả năng chụp chùm đây năng phồn cô coi kia thức đó là tụi con uhm. Nè này. đọc và không ngam đây này. ดอกคึกคักเลยตัวนี้โมโม,มใหญ่นะทุกคนเนาะแต่มันนีงเัาดอกไล่เต๋อเลยทุกคนเลย,นเนยอ๋ออาจจะพัดออกก็มีนะทุกคนเพราะว่ามันทางก,ก็ออกตัวนี้ก็ได้เฮ้ยอาจจะหาบุเห็นก็นมีโอ้นี่ดิอืมทุกคนโอ้โหดอกปกใหญ่ตุบอยู่นี อืมอืมทุกคนมักงามเลยมักง่า่บัดบล็อตบอเ๋ยวขอเนี่ยเลาะหาไปอีกทุกคนเถื่อมันมีเติมอีกเนาะมาหัวเทียงเลยทุกคนเดะกำลังปั่นกำลับ้อยเนาะกำลังปั่นกันที่ว่าเอืมที่ว่ากันพอได้กินเนาะ นี่แหละทุกคนมันอยู่ในป่าเอาห้องกับเลือกบุได้เขาอะไรก็เอาดอกงามก็มีอยู่ปนๆกันนะแต่ทุกคนแต่ส่วนร้ายจะเป็นตัวมันเถามันบานแล้วเนาะแต่ว่าลัมมันยังแข็งอยู่ยังยังกินได้ทุกคนยังโอเคอยู่เนาะดอกยังแข็งรัมยังแข็งอยู่แต่ว่าแต่ร้ายเติบกะหอยเนาะหอยนี่ปั่นกันนะทุกคนบุระทงบุระมจีเอานี่ลืมตัวนี้ได้ด้วนี่ได้แล้วเจ็บ เพราะว่าหอยมันมากินเห็ดอันนี้พ่อเห็ดแต่คือพ่อหอยครับพ่อหอยก็คือพ่อเห็ดหลดอ่าโอ้ทุกคนเดี๋ยวเอาผลง,งานเขาออกคือทงก่อนจะลืมเลยทุนลืมมีนกน,นี่สามแต้มตื่มกันทุกคนเลยพอได้แจวก็เล่นน้อยแล้วก็แทะแล้วก็โนกระโดกตัวหนังทุกคนเลยนะ พอได้ไหมใเฮ็ดบ่อยเฮ็ดสิอันนี้ใหเฮ็ดได้อยู่ส่วนพอได้กินเนาะพอได้กินได้หนกแนเต็มเต็มกันฮะถือว่าคลิปนี้ก็ล่าทุกคนสำเนาทุกคนเลยว่าคั้นชิ้เมื่อเฮ็ดกินเนี่ยกับบเป็นตาอลไรคนสวยเนี่ยมันถือช่วงของเขาเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานเนียเนาะเมื่อนี้เราก็เตรียมกิ้งจดมาลงหน้าเบียรต่ออีกทุกคนช่วงนี้มันช่วงเอาดับหน้าเนาะถือว่าล่าทุกคนสำเนีาเนาะพบพอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บายสำหรับคลิปนี้